Step News วันนี้ขอเสนอข่าวที่ต้องบอกว่าพิเศษอย่างแท้จริงและนี่คือมหากาพย์ OPPO Find9 OPPO Find9 นั้นมีข่าวลือมานะเป็นมือถือที่มีข่าวลือมานานที่สุดร่วมๆ2ปีกันเลยทีเดียวหลังจากที่ OPPO Find 7 และ Find 7a นั้นประสบความสำเร็จอย่างมากในปี 2014 และทุกๆคนนั้นชื่นชอบและ เฝ้ารอรุ่นใหม่ว่าเมื่อไหร่ OPPO Find9 จะมาและนี่คือมหากาพย์ OPPO Find9 ที่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ว่ามันหลุดอะไรมาบ้างในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย หลังจากที่ OPPO Find 7 และ Find 7a ประสบความสำเร็จอย่างมากในการใช้ Snapdragon 801 และจอ 2K รวมถึงลำโพงที่มีคุณภาพสูงการฟังเพลงยอดเยี่ยมเครื่องรวดเร็วและทุกคนชื่นชอบ OPPO Find 9 มีข่าวหลุดออกมาว่าจะใช้ Snapdragon 810 มาพร้อมกับ RAM 4 ข่าวนี้ออกมาเมื่อเดือนมกราคมปี 2015 เรียกได้ว่าสาวกนั้นใจชื้นแล้วก็แบบเฝ้ารอแต่จริงๆแล้วลึกๆก็แอบดีใจเหมือนกันเพราะ Snapdragon 810 อย่างที่ทุกคนทราบว่ามันคือ CPU ที่ล้มเหลวดังนั้นการที่ OPPO Find 9 หลุดตรงนี้มาได้นั้นเป็นเรื่องที่ดีมากๆที่ไม่ได้ใช้ Snapdragon 810 และเรามาดูข่าวหลุดครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 หลุดออกมาอีกครั้งหนึ่งและแน่นอนฮะว่านี่คือเดือนมิถุนายนปี 2015 OPPO Find 9 หลุดมาพร้อมกับข่าวลือว่าจะยังใช้ Snapdragon 810 อีกครั้งหนึ่งและทำให้สาวกนั้นเฝ้ารอใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เขาจะมาขายกันเพราะว่านี่คือมือถือที่ทุกคนเฝ้ารอต่อจาก OPPO Find 7 เป็นอย่างมากแต่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสเปคเล็กน้อยหลังจากที่มีข่าวลือว่าจะใช้จอ Full HD เนื่องจากว่า 2K นั้นกินแบตเกินไปในเดือน 9 ฮะปี 2015 OPPO Find 9 มีข่าวหลุดออกมาว่าครั้งนี้จะยังเลือกใช้จอ 2K อยู่พร้อมกับ Snapdragon 810 มาพร้อมกับจอ 5.5 นิ้ว ROM 64 และ RAM 4 และมาพร้อมกับสแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะฮะซึ่งเรียกว่าเป็นการรวมเทคโนโลยีตอนนั้นที่เริ่มเข้ามานั่นเองนะฮะ และในที่สุดฮะเดือนพฤศจิกายนปี 2015 ก็มีข่าวลืออีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้ใครที่ไม่ได้เฝ้ารอ Snapdragon 810 ก็ดีใจด้วยเพราะครั้งนี้จะมาพร้อมกับ Snapdragon 820 และยังเลือกใช้จอ 2K เหมือนเดิมนะฮะคราวนี้พอ Snapdragon 820 ออกมาเนี่ยทุกคนก็บอกว่ามาแน่มาแน่มันมาแน่นะฮะมาพร้อมกับแรม6 กิก และแน่นอนว่าทุกคนนั้นเฝ้ารอเป็นอย่างมากครับเพราะว่าการที่มาพร้อมกับแรม6 กิกและ Snapdragon 820 นั้นเรียกได้ว่ามาพร้อมกับคำว่า flagship และไม่อายใครเลย และในที่สุดฮะปี 2016 นี่ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะอะไรมันจะยืดเยื้อได้ขนาดนี้ครับพี่เพราะว่าครั้งนี้แฟนๆไม่ต้องรอนานฮะเพราะครั้งนี้ฮะยืนยันมาเองเลยว่าจะมีข่าวลือว่าจะมาเปิดตัว OPPO Find 9 นะฮะในงาน MWC 2016 และมาพร้อมกับ USB Type C นั่นไง เปลี่ยนฮาร์ดแวร์ระดับเทพในช่วงนั้นมาอีกแล้วนะฮะ แถมยังมาพร้อมกับ UFS ต่างๆ นานามากมาย จอนั้นมีข่าวลือว่าจะขยับไปใช้ 5.9 นิ้ว 2K Snapdragon 820 RAM 4 กล้องหลัง 20 ล้าน Android พัฒนาเป็น 6.0 นะฮะ มาพร้อมกับ ROM 64 นะฮะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น และแน่นอนครับว่ามีข่าวลือช่วงนี้ใหม่เลยก็คือเรื่องของ Super VOOC Charge ขึ้นมาด้วยนะฮะในช่วงปี 2016 ผ่านมาอีก 5 เดือนนะฮะ คุณฟังไม่ผิดฮะ ผ่านมาอีก 5 เดือน เดือนมิถุนายนปี 2016 มีข่าวลือมาอีกครั้งหนึ่งว่า Oppo จะมีการเปิดตัวมือถือ 3 รุ่นใหม่ แต่จนแล้วจนรอดก็เป็นรุ่นอื่น ไม่ใช่ OPPO Find9 อย่างที่คาดการเอาไว้ ทำให้แฟนๆ เริ่มงงนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่เป็นไรเพื่อ Oppo เราได้ ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ในเดือนเดียวกันฮะยังหลุดมาอีกว่า OPPO Find9 นั้นจะมาพร้อมกับแรม8 GB Snapdragon 821 ไปกันใหญ่แล้วนะฮะ มาพร้อมกับจอ Super AMOLED แบต 4,100 และเปิดตัวข่าวลือใหม่ให้ทุกคนพูดกันเป็นทั่วทุกของระแหงนะฮะ นั่นคือ Super VOOC Charge ที่เขาบอกว่าชาร์จจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาประมาณ 15 นาทีไปกันใหญ่แล้วฮะ เดือนธันวาคมปี 2016 ส่งท้ายข่าวสิ้นปีให้สาวก Oppo กรี๊ดจนคอไม่มีเสียงแล้วเพราะกรี๊ดมาตลอด 2 ปีแล้ว นี่คือ OPPO Find9 หลุดอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้แหมต้องบอกว่าล้ำหน้าคนอื่นแล้วฮะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเพราะเขาบอกว่า OPPO Find9 ครั้งนี้จะมาพร้อมกับ Snapdragon 835 ฮะซึ่งเป็นชิปเซ็ตที่ทุกคนต่างรอคอยมากที่สุดในตอนนั้น แต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีฮะว่ากว่า Snapdragon 835 จะลงมาให้เราได้สัมผัส ก็เนี่ยนะฮะปีกลางปี 2017 เนี่ยนะฮะตอนที่พวกคุณนั่งฟังเทปนี้อยู่เนี่ยนะฮะนั่งกระพริบตาดูข่าว StepGeek อยู่ตอนนี้เนี่ย 835 เพิ่งได้จับกันนะฮะ แต่ Oppo บอกมีข่าวลือจะทำในตอนนั้น และจนถึงตอนนี้ที่คุณนั่งหายใจดู review กันอยู่ตอนนี้ OPPO Find9 ก็ยังไม่โผล่ออกมาเลยนะจ๊ะห่วย ปี 2017 ปีนี้นั่นแหละ ยังไม่จบฮะสำหรับข่าวพัวพันกับฮาร์ดแวร์ระดับเทพตลอดเวลานะฮะ มีเหรอว่า OPPO Find9 จะพลาดกับข่าวนี้ฮะ หลุดมาอีกครั้งหนึ่งกับ OPPO Find9 ครั้งนี้บอกว่าจะมาพร้อมกับจอไร้ขอบนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเป็นสมัยนิยมเลยนะคะเรียกว่า bezel-less display นั่นเองนะฮะ ครั้งนี้ก็เป็นการรวมฮาร์ดแวร์ที่ต้องบอกว่าถ้าหลุดมานี่ก็คือทั้ง 835 จอไร้ขอบ UFS Super VOOC Charge USB Type C โอ้โห นี่ว่าจะครบแล้วมั้งเนี่ย หลังจากนั้นอีก1เดือนก็มีหลุดราคาด้วย โอ้โห อย่าว่าแต่หลุดสเปคฮะ ราคายังหลุดมาได้ โดยครั้งนี้ราคาที่หลุดออกมานั้นแยกออกเป็น 2 ส่วนอย่างชัดเจนนะฮะ เขาบอกเลยว่าจะมีรุ่นหนึ่งนะฮะใช้เป็น Snap Series 600 ฮะ และอีกรุ่นหนึ่งจะใช้เป็น Snapdragon Series 835 แบ่งออกไป 2 ราคา แหมจนถึงตอนนี้จะออกว่าเป็นซอยรุ่น 2 รุ่นผมก็เชื่อพี่แล้วล่ะฮะ เล่นมีฮุกแบบเลยยังแท้จริง และล่าสุดฮะปี 2017 เดือนมิถุนายนของเรานี่เองฮะ OPPO Find9 หลุดออกมาอีกแล้วนะฮะ หลุดออกมาร่วมๆ 3 ปีแล้วเนี่ย นะฮะ โดยล่าสุดจะเป็นการรวมสุดยอดฮาร์ดแวร์ที่มีข่าวตอนนี้นะฮะทุกรูปแบบนะฮะคือพี่ออกข่าวอะไรมาตอนนี้ผมก็เชื่อพี่แล้วนะฮะ OPPO Find9 นะฮะข่าวล่าสุดออกมาว่าจะออกมาพร้อมกับ Snapdragon 835 จอไร้ขอบแบบ 2K ฮะ ROM 128 แรม 8 ฮะลำโพงคู่สเตอริโอฮะสแกนนิ้วแบบใต้จอ Super VOOC Charge ฮะ UFS 2.1 คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าข่าวมาขนาดนี้แล้ว พี่จะออกอะไรมาก็เอาที่พี่สบายใจเลยละกันนะฮะเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะฮะ เราก็ยังไม่รู้จริงๆว่าจะออกหรือเปล่า เพราะล่าสุด Oppo ก็เพิ่งจะออกซีรีส์ R ตัวใหม่มา นั่นก็คือ R11 และ R11 Plus นะฮะทำให้สาวก OPPO Find9 นะฮะถึงกับนั่งงงเลยทีเดียวนะฮะ เรียกได้ว่ามาทุกรูปแบบอย่างแท้จริงนะฮะสำหรับ OPPO Find9 นะครับมีข่าวมาตั้งแต่ปี 2015 2016 และปี 2017 และมันกำลังจะเข้าสู่ปี 2018 แล้วในอีกครึ่งปีนะฮะหลุดมาทุกแบบไม่ว่าจะเป็นไร้ขอบแป้งบางเพิ่มชีสเฮ้ยนั่นมันพิซซ่านะฮะจะเป็นจอไร้ขอบแรม 8 ลำโพงคู่กู้โลก หรือจะเป็นสแกนนิ้วใต้จอหรือ Super VOOC Charge ขอบอกเลยว่าสาวก Oppo ตอนนี้คงคิดในใจว่าออกมาสักอย่างหนึ่งเหอะนะฮะ ที่จะแอบบอกนะฮะว่าก่อนจะไปเนี่ยเคยมีข่าวลือหลุดมานะฮะว่าจะใช้ฝาหลังลายม้าลายกับเสือดาวด้วยนะฮะโอ้โห เรียกว่ามาถึงจุดนี้แล้ว อะไรอะไรก็ตามสบายพี่เลยฮะ และนี่คือมหากาพย์นะฮะของ OPPO Find9 นะฮะถ้าเกิดว่าคุณถูกใจคลิปนี้นะฮะฝากกดสมัครรับข้อมูลให้กับเราใน YouTube ด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และข่าวใหม่ๆจากทาง stepgeek นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะณดุจและรายการ Step News ต้องลำลาไปแล้วนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะหวังว่าทุกคนคงจะชอบกัน สวัสดีฮะ บ๊ายบาย